สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้ผมจะมาสปอยเรื่อง Keeping Up with the Joneses สายป่วนกวนสายลับ เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ทำตัวแบบลับๆล่อๆจนถูกคู่รักคู่หนึ่งจับได้ว่าเป็นสายลับ จึงชวนคู่รักคู่นั้นเข้าร่วมภารกิจการเป็นสายลับด้วยกัน แล้วเรื่องราวจะวุ่นวายมากแค่ไหน ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่เจฟและคาเรนสองผัวเมียได้ร่ำลาลูกๆ เพราะว่าลูกชายทั้งสองคนเข้าค่ายกิจกรรมของโรงเรียนหลายวัน พอใกล้จะถึงบ้านพวกเขาก็ได้คุยกับเมกที่บอกข่าวดีว่าบ้านของเธอ ประกาศขายไปกำลังจะมีคนมาซื้อทั้งๆที่ยังไม่เห็นของจริงด้วยซ้ำไป แล้วด้วยความที่คาเรนเป็นคนขี้สงสัยและมองว่ามันแปลกไปไหมหวังว่าจะไม่ได้มาขายยงขายยากันที่นี่นะ และวินาทีนั้นผัวของเมกอย่างแดนก็โผล่เข้ามาผู้ดึกดำบรรพ์จึงแซวว่าลูกไม่อยู่แบบนี้คงเหมาะแก่การฟาดฟันกันน่าดูทำให้ทั้งคู่นั้นเขินอายจึงเดินกลับบ้านจนกระทั่งเข้ามาก็ไม่ได้คิดอะไรโปรโมชั่นมันหมดไปตั้งหลายปีแล้วแต่ก็อย่างว่าอยู่ด้วยกันแค่สองต่อสองในรอบปีลูกไม่อยู่แบบนี้ก็ฟาดฟันกันซะตรงนั้นเลยเสร็จแล้วก็มาฉลองสองผัวเมียข้ามมาแรงมาก็ฟาดฟันกันใต้แสงเทียนจนเทียนล้มลงทำให้เกิดไฟไหม้และที่กล่าวมาข้างต้นนี้ก็คือสองคนคิดไปเอง วันต่อมาเจฟก็ได้เดินทางไปทำงานซึ่งบริษัทเขานั้นมีชื่อว่า เอ็ม บี ไอ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จำหน่ายแม้กระทั่งไมโครชิปตัวเขานั้นเป็นฝ่ายบุคคลแน่นอนว่าแต่ละคนนั้นชอบเขาเพราะว่าเขามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และจริงใจส่วนภรรยาสุดที่รักนั้นทำงานอยู่บ้านเธอนั้นเป็นนักออกแบบดีไซน์ตกแต่งห้องน้ำโถฉี่นี่นางถนัดเป็นที่หนึ่งผ่านไปไม่นานเพื่อนบ้านใหม่ก็เดินทางมาถึงเธอจึงแอบดูเลยรู้ว่าเป็นคู่รักหุ่นแซ่บทั้งหญิงชายคาเรนเลยแอบส่งภาพถ่ายไปให้กับเจฟดูซึ่งตอนนี้เขากำลังให้เพื่อนร่วมงานที่มีปัญหามาปรับความเข้าใจพอมาถึงบ้านก็ถามเมียว่าเลิกแอบดูเพื่อนบ้านหรือยังโดยที่ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านมาเยี่ยมเป็นที่เรียบร้อยซึ่งฝ่ายชายนั้นมีชื่อว่าทิมเขาเป็นนักเขียนเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวส่วนฝ่ายหญิงนาตาลีเธอเป็นที่ปรึกษาทางสื่อสังคมแถมยังมีบล็อกทำอาหารและทำงานการกุศลเพื่อเด็กกำพร้าที่ศรีลังกาทว่าสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนี้พวกเขาล้วนโกหกเพราะจริงๆแล้วพวกเขาเป็นสายลับว่าเขาจึงได้มอบของขวัญอย่างแก้วเปล่าให้โดยที่ผัวเมียคู่นี้ไม่รู้เลยว่าข้างในมันคือเครื่องดับฟางเจฟที่ไม่มีอะไรจะมอบให้เลยเอาบอลคลายเครียดที่ติดมาจากที่ทำงานมอบไว้เป็นของฝากจากนั้นเจฟและคาเรนก็ได้ชวนเพื่อนบ้านใหม่ไปร่วมงานสังสรรค์ที่กำลังจะจัดขึ้นเจฟบอกว่าเพื่อนบ้านทุกคนเข้าร่วมงานนี้พวกเราส่วนใหญ่ทำงานด้วยกัน และแล้วงาน Junetoberfest ก็ถูกจัดขึ้นผู้คนมากหน้าหลายตาล้วนมาเฮฮาปาร์ตี้กันแม่หญิงนาตาลีนั้นแต่งตัวโป๊โชว์เรือนร่างอันงดงามก็เลยทำให้ป้าเมกนั้นหมั่นไส้ แถมเธอยังร้อนรนเป็นฟืนเป็นไฟเพิ่มอีกเมื่อรู้ว่าสามีสุดที่รักนั้นแอบดูตูดของนาตาลีมาที่ด้านฝ่ายชายเจฟก็ได้พาทีมมาแนะนำให้เพื่อนบ้านแต่ละคนรู้จักทว่าผู้ชายคนนี้ก็ดันเข้ากับคนได้โคตรง่ายจนทุกคนนั้นชอบใจเมื่อเจฟเอาเบียร์มอบให้ทิมเขาก็ใช้แหวนเปิดอย่างเท่เป็นบ้าเจฟที่ลองเลียนแบบบ้างแต่ดันซุ่มซ่ามจนบาดมือซึ่งงานที่จัดขึ้นนี้เรียกได้ว่าใกล้บ้านเจฟและคาเรนที่สุดก็ว่าได้คาเรนจึงเห็นทีมขึ้นไปบนห้องผัวของเธออย่างลับๆล่อๆเมื่อเธอตามไปแล้วเธอจับได้เขาก็บอกว่าแค่มาเข้าห้องน้ำแต่คาเรนก็ยังสงสัยอยู่ดีพองานจบลงไปก็บอกผัวเธอทว่าทางด้านเจฟก็ไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์หากปวดอือแล้วจะต้องอายกันทุกคนไม่กล้าถามทางตัดภาพมาที่นาตาลีในค่ำคืนนี้ก็แต่งตัวยั่วยวนชวนฟันไปบอกยามของบริษัท เอ็ม บี ไอ ว่ารถพังทำให้ยามต้องออกมาดูให้โดยที่ไม่รู้เลยว่าทีมแอบเข้าไปข้างในซึ่งคีย์การ์ดที่รูดไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้มันไม่ได้บอกทีมไม่รอช้าเข้าไปที่โต๊ะทำงานของเจฟจากนั้นก็แอบขโมยข้อมูลที่ต้องการมาพอเดินทางมาถึงบ้านคาเรนที่รู้สึกตัวตอนกลางดึกเลยแอบดูจึงได้เห็นว่าสองคนนั้นทำตัวแบบลับๆล่อๆทำให้เธอเริ่มสงสัยมากขึ้นกว่าเดิมอีกวันต่อมาเธอเลยตัดสินใจแอบตามนาตาลีไปจนได้เห็นนาตาลีนั้นสลับหนังสือกับชายปริศนาเธอก็เลยโทรไปบอกคุณสาทันทีที่ตอนนี้เขาอยู่ร้านอาหารจีนกับทิมเจฟนั้นไม่ได้เอะใจอะไรเพราะเขาอยู่กับทิมไม่เห็นมีอะไรผิดปกติพวกเขาได้พากันกินน้ำงูเห่าดองแถมยังลองเมนูเด็ดของที่นี่คือกินไปด้วยมองหัวงูที่ขาดไปด้วยแน่นอนว่าทางทีมนั้นต้องการข้อมูลกับเจฟว่าที่ทำงานมีใครบ้างที่จู่ๆรวยขึ้นมาเหมือนถูกหวยแต่ว่าข้อมูลที่ได้กับเจฟส่วนใหญ่มันไร้สาระมากกว่าเพราะตอนนี้เขาเริ่มที่จะเมาแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นหัวงูที่ยังไม่ตายได้งาบแขนเจฟเข้าให้พ่อครัวก็เลยรีบเอาเซรุ่มมาทีมนั้นเป็นคนฉีดเข้าไปมาที่ฝ่ายหญิงคาเรนได้ตามนาตาลีมาถึงร้านขายเสื้อผ้ากระทั่งนาตาลีเข้าไปในห้องน้ำคาเรนได้แอบตามไปดับฟังจนถูกจับได้แต่นาตาลีก็ตีเนียนไปว่าเธอส่งข้อความเสียงไปหาทีมตอนใส่ชุดชั้นในเพื่อให้ชีวิตคู่มันสู้ซ่าเพิ่มขึ้นแล้วเธอก็ถามคาเรนว่าพวกเธอล่ะทำอะไรให้มันสู้ซ่าหรือเปล่าจากนั้นนาตาลีก็แนะนำหลายวิธีเพิ่มความสู้ซ่าไม่ว่าจะเป็นการฝึกขมิบบ้างลองชุดใหม่เพื่อมัดใจสามีบ้าง หลังจากที่เจฟรู้สึกตัวดีเขาก็ใช้ประสบการณ์ฝ่ายบุคคลเนิ่นนานหลายปีอ่านใจทีมว่าทำทุกอย่างในวันนี้ก็เพราะว่าต้องการเพื่อนเลยชวนทีมไปดิ่งพระสุธาด้วยกันทำให้ทั้งสองนั้นสนิทสนมกันมากขึ้นเมื่อกลับมาถึงบ้านภรรยาก็ได้โชว์ความสู้ซ่าที่ร่ำเรียนมาให้ได้เห็นเจฟเลยไม่รอช้าชวนเธอมาฟาดฟันทันทีแต่ติดที่ว่าเท้าไปโดนแก้วเป่าใบนั้นหล่นตกพื้นจนแตกคาเรนที่เห็นเช่นนั้นก็รู้ทันทีว่ามันเป็นเครื่องดับฟางทว่าผัวของเธอนั้นถูกความเงี่ยนก็ครอบงำจะเอาจะเอาอย่างเดียวคาเรนเลยพยายามบอกให้เขารู้แต่ก็ยังไม่รู้จนเธอได้ชวนเขาเข้าไปในตู้เสื้อผ้าแล้วบอกว่าโดนเพื่อนบ้านดับฟังเธอพยายามแอบดูเพื่อนบ้านแต่เจฟบอกว่าเขาไม่อยู่หรอกเพราะเขาไปกินข้าวนอกบ้านคาเรนก็เลยชวนเจฟไปค้นบ้านของเพื่อนบ้านทันทีโดยที่ผัวนั้นพยายามห้ามไว้แต่ก็ห้ามไม่ได้เมื่อพวกเขาเข้ามาข้างในคาเรนก็เห็นห้องครัวที่ไม่มีเครื่องเทศเลยทั้งๆที่บอกว่าชอบทำอาหารจากนั้นก็เข้ามาที่ห้องอีกห้องที่มันเต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์และเครื่องมือต่างๆเจฟบอกว่าก็แค่คอเกมไม่มีอะไรไปเหอะนา แต่ว่าคาเรนได้เปิดจอคอมดูจนได้รู้ว่ามันมีข้อมูลบุคคลสำคัญของบริษัท เอ็ม บี ไอ แน่นอนว่าก็ต้องมีเจฟด้วยเช่นกันแถมยังมี missile ออกแบบไว้ทำให้เจฟเริ่มกลัวขึ้นมาเพราะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆทั้งสองจึงรีบพากันหนีจากที่นั่นเพราะกลัวจะโดนจับได้แต่ก่อนไปเจฟได้จับปากกาโดยที่ไม่รู้ว่าข้างในมันคือยาสลบก็เลยทำให้ลั่นใส่เมียนั้นไปซึ่งตอนนี้เพื่อนบ้านก็มาถึงหน้าบ้านแล้วต้องบอกเลยว่าโชคดีมากมายที่ออกไปแล้วเพื่อนบ้านเข้ามาพอดีเมื่อเจฟแบกคาเรนกลับมาถึงบ้านยาตัวนี้ก็ออกฤทธิ์แรงขึ้นแรงขึ้นเรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นยาปลุกเสกก็ว่าได้ทว่าเจฟก็ไม่มีอารมณ์ร่วมด้วยส่วนคู่สายลับก็เข้าห้องที่ทำงานคุยกันเรื่อยเปื่อยนาตาลีที่เห็นภาพถ่ายดิ่งพระสุธาจึงบ่นว่ากฎข้อแรกคืออย่าใกล้ชิดกับเป้าหมายมากเกินไปทีมก็เลยสวนคืนไปว่ากฎข้อแรกคือห้ามตกหลุมรักคู่หูของตัวเองต่างหากแต่พวกเขาก็ต้องแหกกฎนั้นฟาดฟันกันซะทุกวันทว่าวันนี้ก็ต้องหยุดเพราะนาตาลีเห็นปากกายาสลบมันไม่อยู่กับที่จึงรู้ทันทีว่าวันนี้มีคนแอบเข้าบ้าน เช้าวันต่อมาแดนได้เข้ามาขอใช้คอมที่ห้องของเจฟซึ่งจริงๆแล้วแดนก็คือคนที่ขายข้อมูลลับของบริษัทให้กับพ่อค้าอาวุธระดับนานาชาติเขาจะใช้คอมพิวเตอร์ของเจฟเอาข้อมูลทุกครั้งไปโดยที่เจฟไม่รู้เรื่องอะไรเลยแดนที่เห็นว่าเจฟผิดปกติจึงสงสัยว่านายโอเคไหมเจฟที่อึดอัดใจแต่พูดไม่ได้จึงส่งข้อความไปบอกว่าทีมกับนาตาลีเป็นสายลับนั่นก็ทำให้แดนเริ่มไหวตัวได้ทันจากนั้นเจฟก็เอาเครื่องดับฟังไปให้กับข่าวตรวจสอบว่ามันเป็นของจริงไหมแล้วเขาค่อยเดินทางกลับบ้านแบบมีอาการหลอนตอนนี้คือเห็นใครหลอนไปหมดภาพเป็น slow motion กันซะทุกคนและวินาทีนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นซึ่งผู้ที่โทรมาก็คือข่าวเขาบอกว่าเครื่องดับฟังเรื่องนั้นลองเอาไปให้เพื่อนที่เป็นทหารเก่าตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่ามันเป็นของจริงแต่ตอนนี้เขาพูดอะไรได้ไม่มากนักเลยนัดเจฟไปเจอกันที่ตึก เอ็ม บี ไอ เก่าก่อนเข้างานเจอกันที่รถตู้ซึ่งทางเจฟที่คุยไปด้วยขับไปด้วยก็เกือบชนทีมเข้าให้จึงรีบวางสายข่าวทันทีแถมเขายังมีอาการร้อนรนเหมือนมีพิรุธทีมเลยไม่รอช้าบอกทันทีว่าบ้านของเขานั้นถูกค้นไม่คิดว่าจะมีคนทำแบบนี้และถ้าหากความไว้ใจมันหมดลงไปเมื่อไหร่ก็ยากที่จะได้กลับคืนมาเจฟเลยแซงทำเป็นไม่รู้เรื่องก่อนที่จะขับรถเข้าไปในบ้านวันต่อมาเจฟก็ได้ชวนคาเรนเดินทางไปหาข่าวด้วยแน่นอนว่าที่นั่นก็ต้องมีรถตู้คือแท้ที่จริงแล้วข่าวนอนอยู่ที่รถตู้เพราะเมียทิ้งไปเธอหอบทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดทั้งสองที่ได้ฟังก็อดสงสารไม่ได้ขณะที่ข่าวกำลังจะอธิบายใจความสำคัญของเรื่องวันนี้ก็โดนพลแม่นปืนยิงตายไปก่อนสองผัวเมียจึงรีบพากันวิ่งไปที่รถผ่านไปไม่นานก็ได้เหลือไปเห็นพวกทีมกับนาตาลีที่ตามเข้ามาซึ่งทั้งสองคนนี้ก็เป็นฝ่ายเข้ามาช่วยยิงสวนไปบนหน้าต่างและพวกที่ยิงข่าวนี้ก็คือลูกน้องของพ่อค้าอาวุธสงครามที่ซื้อข้อมูลลับจากแดนทีมกับนาตาลีรีบบอกสองผัวเมียขึ้นไปรถด้วยจะปลอดภัยแต่สองผัวเมียตอนนี้คือไม่ไว้ใจใครแล้วคาเรนเลยบอกเจฟว่านับหนึ่งถึงสามแล้ววิ่งกันเลยแต่ว่าเธอที่นับแค่สองเขาก็วิ่งออกตัวไปก่อนนาตาลีเลยจำเป็นต้องยิงขู่เอาไว้จนทั้งสองยอมขึ้นรถไปจากนั้นก็มีการยิงกันเกิดขึ้นแบบบ้าระห่ำพวกมันจึงคิดจะเอาระเบิดมาแปะไว้ที่รถแต่ทีมก็เบรกแล้วนาตาลีเปิดประตูมันก็เลยเสียหลักทว่าระเบิดนั้นก็ดันติดไว้ที่รถแล้วจนกระทั่งระเบิดนั้นทำงานเจฟจึงอาสาเป็นคนออกไปปลดซึ่งกระสุนที่อยู่กับนาตาลีตอนนี้เหลืออยู่แค่สองนัดแต่เธอก็บอกว่าเธอเอาอยู่ถึงจะมีสามคนก็ช่างเธอเลยใช้นัดแรกยิงคนแรกไป จากนั้นทีมก็ให้เจฟโยนระเบิดที่คว้ามาได้จากท้ายรถใส่พวกมัน นาตาลีจึงใช้โอกาสนี้ยิงเผาพวกมันทันที เมื่อสิ้นสุดการไล่ล่าพวกเขาก็พากันไปกินข้าว เจฟที่อยากรู้เรื่องราวว่ามันเป็นมายังไงกันแน่จึงเค้นเอาเค้นเอาความจริงจากทีม ทีมจึงยอมบอกไปว่าที่ทำงานนายมันมีคนใช้คอมพิวเตอร์ของนาย ขายข้อมูลลับของสหรัฐอเมริกา เราจำเป็นต้องใช้นายเพื่อหาตัวคนผิด นาตาลีที่ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะสิบปีที่ผ่านมาเดินทางไปทั่วทั้ง สามสิบ ประเทศ ไม่มีใครรู้จักตัวตนของทั้งคู่เลย วันนี้ดันมาพังซะงั้น พอกลับมาถึงบ้านคู่สายลับก็เน้นย้ำว่าอย่าบอกใคร จากนั้นก็ bye bye กันเหมือนว่าจะเกิดมิตรภาพทว่าพอแยกย้ายไปแล้วบ้านของคู่สายลับก็ดันระเบิด คู่ป่วนที่เห็นเช่นนั้นก็ถึงกับตกใจ สองผัวเมียนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อและคิดว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้าย ซึ่งพวกเขาก็หวาดระแวงกลัวมันจะตามมาฆ่าพวกเขาอีกด้วย จึงรีบเก็บเอาข้าวของเพื่อคิดที่จะหนี แต่แล้วจู่ๆไฟก็ดับซะงั้น สองคนจึงลงไปเช็คที่ชั้นใต้ดิน ในที่สุดก็รู้ว่าคู่สายลับนั้นยังไม่ตาย และได้จับตัวแดนกับเมกไว้ โดยความที่คาเรนเป็นคนหัวไวเธอจึงรู้ทันทีว่าแดนคือคนขายข้อมูลลับของ เอ็ม บี ไอ เจฟก็งงว่าทำไมคู่สายลับนี้รอดมาได้ ทีมเลยอธิบายให้เห็นภาพตอนที่เขาเฉี่ยวกับสายระเบิด เขากับนาตาลีได้โดดทะลุกระจกออกไป ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือพ่อค้าอาวุธระดับนานาชาติที่เรียกตัวเองว่าสกอร์เปียน แดนพยายามนำไมโครชิปของบริษัทไปขายให้กับมันตลอดระยะเวลา สาม เดือน ซึ่งถ้าหากไมโครชิปนี้ไปอยู่ในมือของคนไม่ดี ข้อมูลที่อยู่ในชิปอาจจะถูกใช้ทำลายระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐทุกระบบ และแดนนั้นเอามันออกมาด้วยวิธีของคนคุก คือยัดใส่เข้าไปในลูกโป่งแล้วเอาเข้าไปในก้น นาตาลีก็อยากรู้ว่าทำไปเพราะอะไรจึงคิดจะเป่าไขเพื่อให้บอกความจริง เจฟเลยขอร้องเอาไว้ว่าเดี๋ยวเขาคุยเอง แน่นอนว่าสิ่งที่แดนทำอยู่ก็เพื่อเงิน แดนนั้นขอขึ้นเงินเดือนกับทางบริษัทแต่ถูกปฏิเสธทุกครั้งไป เขามีเงินไม่พอใช้ในจะเลี้ยงลูกทั้งสี่คนไหนจะข้าวของแบรนด์เนมของเมียที่รักอีก เมียที่ได้ยินเช่นนั้นจึงบ่นให้ว่าฉันก็ไม่ได้บอกให้คุณใช้คอมของเจฟขายข้อมูลลับให้กับพ่อค้าอาวุธ แดนนั้นก็สวนคืนไปว่าคุณรู้แต่คุณก็ยังไม่ห้ามผมเหมือนกัน จนกระทั่งสายจากสกอร์เปียนโทรเข้ามา แดนที่ตกอยู่ในความกดดันจึงไม่กล้ารับกลัวจะมีพิรุธทีมที่อยากรับแต่ก็รับไม่ได้ด้วยเช่นกัน เพราะเดี๋ยวพวกมันจะรู้ตัวอีก เจฟจึงเป็นคนตัดสินใจรับสายนั่นแทน จนได้รู้ว่ามันจะนัดรับไมโครชิปอยู่ที่ไหนเวลาไหน สองผัวเมียสายป่วนก็เลยเข้าสู่การทดลองเป็นสายลับตั้งแต่บัดนี้ ทีมจึงรับหน้าที่แต่งตัวให้กับเจฟเพื่อแฝงตัวเป็นแดน ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากมาย ที่แดนกับพ่อค้าอาวุธยังไม่เคยเห็นหน้ากัน ในเนคไทนั้นจะเป็นเครื่องดักฟังตัวจิ๋วที่เครื่องตรวจจับไม่สามารถตรวจเจอได้ ทางผู้หญิงนาตาลีก็แต่งตัวให้กับคาเรน ซึ่งรองเท้าคู่นี้ส้นของมันจะมีเครื่องติดตามซ่อนอยู่ และถ้าหากเจอสถานการณ์เลวร้ายที่สุดกองกำลังสหรัฐจะไปถล่มที่นั่นทีมเป็นคนการันตี เมื่อเสร็จแล้วคู่สายลับตัวจริงก็มารอบนดาดฟ้าของโรงแรมนั่น ส่วนเจฟที่แต่งตัวเสร็จก็รอเมียอยู่ข้างล่างจนกระทั่งเมียเดินลงมา เจฟก็ถึงกับว้าวเมื่อเห็นชุดที่เธอใส่ เขาจึงถามไปว่าเหลือเวลาอีกกี่นาทีถึงจะเริ่มงานได้ คาเรนเลยบอกไปว่าอีก สี่สิบห้า นาที แน่นอนว่าเวลาเหลือเยอะขนาดนี้ทั้งสองจึงตัดสินใจฟาดฟันกัน ซึ่งมันก็ทำให้คู่สายลับได้ยินเสียงนี้ด้วย พอเสร็จกิจกรรมแล้วพวกเขาก็เดินทางมาถึง มาเห็นโต๊ะว่างก็คิดว่าเป็นของสกอร์เปียนที่จองไว้ให้ แต่พนักงานบอกว่าไม่ใช่ให้มาทางนี้เลยพาให้ไปพบกับเหล่าชายชาตรีลูกน้องของสกอร์เปียนที่มาต้อนรับในที่สุดก็เข้ามาพบกับสกอร์เปียนจนได้การต้อนรับวันนี้ก็ถือว่าดีมากเพราะมีแต่ของกินราคาแพงๆเจฟถามก่อนเลยว่าเหมือนเราเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าทีมที่ได้ยินเช่นนั้นก็บ่นให้ทันทีว่าอย่าใจร้อนสิให้ทำตามที่เราบอกก็พอต่อมาสกอร์เปียนไม่รอช้าถามหาไมโครชิปทันทีพอได้ไปแล้วก็ตรวจสอบอย่างรอบคอบจนรู้ว่ามันเป็นของแท้จากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องมอบเงินให้เป็นค่าตอบแทนแต่ก่อนที่ทั้งคู่จะไปเจฟก็ดันทำบอลคลายเครียดหล่นสกอร์เปียนที่เห็นบอลคลายเครียดก็จำได้ทันทีว่ามันเป็นอุปกรณ์บำบัดของฝ่ายบุคคล เอ็ม บี ไอ ซึ่งมันก็จำได้แล้วว่าทำไมเจฟบอกว่าหน้ามันคุ้นๆเพราะที่จริงแล้วมันก็เคยทำงานที่นั่นแถมยังเคยเข้ารับการบำบัดอาการซึมเศร้าจากบอลกระโปงนี้ทีมที่ดักฟังก็รู้ว่าความแตกจึงได้รีบแจ้งกำลังเสริมทันทีทว่าทีมปฏิบัติการก็ทำแบบนั้นไม่ได้เพราะมันเป็นที่สาธารณะจึงบอกให้ถอนกำลังพวกเขาสองคนก็เลยจำเป็นต้องลุยเองส่วนข้างในสกอร์เปียนมันก็ระบายความในใจว่าทำงานที่ เอ็ม บี ไอ มาถึงสามปีที่จอดรถมันก็ยังอยู่อีกฝั่งของถนนที่ไกลแสนไกลมันต้องเดินข้ามถนนทุกวันไม่ว่าจะฝนตกหรือว่าแดดออกพูดไปพูดมาก็เกิดความโมโหน้อยเนื้อต่ำใจจึงคิดที่จะยิงเจฟแต่วินาทีนั้นก็มีคนเปิดประตูเข้ามาสองผัวเมียเลยคิดว่าเป็นหน่วยซิลเข้ามาช่วยจึงหมอบลงแต่ที่ไหนได้ทีมกับนาตาลีนั้นถูกจับซะแล้วเจฟโมโหหนักมากเพราะไม่เห็นกำลังเสริมเข้ามาช่วยเลยทีมเลยบอกไปว่าทุกอย่างมันพลาดตั้งแต่ถูกเปิดโปงแล้วทั้งสองจึงทะเลาะกันบ้างชมกันอีกบ้างสกอร์เปียนนั้นไม่อยากฟังเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้สองสาวใช้โอกาสที่วุ่นวายนี้คิดแผนอะไรบางอย่างได้นั่นก็คือนาตาลีส่งสัญญาณให้กับคาเรนเอามีดมาให้เธอคาเรนไม่รอช้าเลยคว้าเอามีดมาไว้แล้วก็บอกไปว่าเธอขอคุยกับนาตาลีแป๊บหนึ่งพอเดินเข้าไปก็บอกว่าตั้งแต่วันที่ลองชุดชั้นในด้วยกันเธอก็รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอเพราะว่าเธอคือเลสเบี้ยนเจฟตกใจหนักมากที่เห็นเช่นนั้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันวะเนี่ยนาตาลีไม่รอช้าใช้มีดขว้างใส่ลูกน้องของมันคนหนึ่งทันทีจนในที่สุดก็มีการยิงกันเกิดขึ้นอย่างบ้าคลั่งเจฟที่ข้องใจเลยรีบมาหาเมียเพราะว่าตกใจกับสิ่งที่เห็นคาเรนเลยบอกความจริงไปว่าที่แท้แค่ส่งมีดให้กับนาตาลีสองคนจึงสวมกอดกันท่ามกลางสงคราม จนกระทั่งหนีออกมาได้สี่คนพวกเขาได้พากันยิงปะทะกับพวกมันจนกระสุนใกล้จะหมดทางเดียวที่จะรอดไปได้ก็คือต้องโดดลงสระว่ายน้ำข้างล่างเจฟไม่รอช้าโชว์ความกล้าพุ่งหน้าไปยังสระน้ำโดยที่ไม่ทันสังเกตดูเลยว่าข้างหน้ามันมีกระจกคาเรนที่เห็นเช่นนั้นก็เป็นห่วงสามีจึงทิ้งไมโครชิปแล้ววิ่งมาหาจากนั้นทีมก็ใช้ถังดับเพลิงที่อยู่ใกล้ๆทุบกระจกแต่มันก็ไม่แตกคาเรนจึงเอาปืนที่เก็บมาจากศพของคนตายยิงกระจกจนแตกไปพวกเขาทั้งหมดจึงคิดที่จะพากันโดดลงสระทว่าทีมก็ดันเตะกระเป๋าไมโครชิปออกไปซะงั้นไม่รู้ว่าทำไปเพราะอะไรพอโดดลงมาก็มีกันแค่สามคนเพราะเจฟนั้นไม่มีความกล้ามากพอสกอร์เปียนที่ตามมากับลูกน้องจึงยิงเขาแต่ก็ไม่โดนเจฟจึงจำเป็นต้องโดดลงไปสกอร์เปียนดีใจมากที่เห็นไมโครชิปยังอยู่ทว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ไมโครชิปข้างในนั้นคู่สายลับได้ใส่ระเบิดเข้าไปด้วยนาตาลีนั้นเธอเป็นคนกดเธอบอกว่าทุกอย่างมีแผนสำรองเสมอพอภารกิจเสร็จสิ้นลงไปพวกเขาก็ได้ร่ำลากันแต่ก่อนไปทีมนั้นบอกกับเจฟว่าควรออกไปดูโลกภายนอกบ้างแล้วน่าจะแปลกใจกับสิ่งที่ได้เจอ นั่นก็ทำให้หนึ่งฤดูร้อนต่อมา เจฟได้พาคาเรนไปเที่ยวยังบาลาคิส สถานที่ที่ทีมแนะนำต้องบอกเลยว่าเผอิญมากมาย เพราะว่าพวกเขาไปเห็นทีมกับนาตาลีอยู่ที่นั่น ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็มีลูกน้อยแล้วซะด้วย แต่ไม่เลย นั่นก็คือลูกปลอม เพราะว่าที่แท้จริงพวกเขาได้มาทำภารกิจของการเป็นสายลับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนน ถ้าหากผิดพลาดประการไหนผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กด Subscribe กับ JT Movie ท้ายที่สุดนี้ สวัสดีครับ